หนึ่งนั่นก็คือทางด้านคุณชัยยศจิวางกูลนั่นเองนะคะผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณกันจังค่ะ
วันนี้หายากอ่ะ
ครับผมสวัสดีพี่ม่อนสวัสดีทุนดา
โดน ลงขึ้น
จังหวะนี้เขาเรียกว่าตลาดเปลี่ยนเทรนด์หรือจังหวะเด้ง
ลง
rebound คะ
จริงๆถ้าในมุมมองผมเนี่ยผมยังมองเป็นแค่ rebound นะพี่ม่อน ยังไม่ได้มองว่ามันจะเปลี่ยนเทรนอะไรยังไงเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะจะได้เห็นภาพไปแล้วกัน
ค่ะเชิญค่ะ โอ้
การ
rebound ก็ เด้งขึ้นเพื่อจะลงใช่ไหมคะถ้าใช้คำว่า rebound
พี่ม่อนอย่าใช้คำนั้นสิ
ใช้คำไหนให้มันดีใช้คำว่า
rebound แล้วลุ้นไปต่ออะไรอย่างนี
rebound โอเค
้
rebound แล้วลุ้นไปต่อโอเคโอเค
เพียงแต่ว่ามันจะต้องมีจุดที่แบบ เอ๊ะตรงไหนที่ยืนได้อะไรเงี้ยมันถึงจะไปต่อได้แรงๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพนี้ผมว่าภาพนี้มันจะ
อืม
มันตอบอะไรได้หลายๆอย่างเลยแหละอ่ะนี่นะฮะ ก็ตัวนี้เป็นรูปเซนเด็กเนาะแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มันลงมาเนี่ยมันก็แกว่งตัวอยู่ในเรียกว่า falling wedge เนี่ยไอตัวเส้นสีขาวเนี่ยนะเนี่ย อ่ะเนี่ยนะ ตรงเนี้ย อ่ะเขาเรียก falling wedge นะโดยปกติมันจะมองเป็น จะเรียกเป็น flag นะส่วนใหญ่เราจะเห็นภาพเป็นคล้ายๆอย่างนี้กันเนาะแต่ว่าถ้ามันมีมุมที่มัน เขาเรียกอะไรมันไม่ขนานกันนะ มันจะเรียกว่า wedge หรือถ้าให้เห็นภาพรูปลิ่ม เอาเป็นว่าโดยรวมก็แล้วกันอ่ะมันก็จะสวิงอยู่ในกรอบเนี้ยพี่มอนเห็นไหม ก่อนหน้านี้
โคตรหนาว
อืม
อ่ะวันนี้ ผ่านขึ้นมาได้ อันนี้ถือว่าเป็นบวก อันนี้ถือว่าเป็นบวกนะครับเพียงแต่ว่าที่ผมบอกว่า ยังกลัวๆว่าภาพของการ rebound เนี่ยมันจะ ยังไม่ค่อยมีน้ำหนักนะเนื่องจากว่าโอเคแหละถึงแม้ว่าคุณจะผ่านไอ้ตัวลิ่มตัวเนี้ยขึ้นมาได้ตัวเส้นสีขาวขึ้นมาได้แต่ว่าตัวแนวเส้น10 วันตัวเนี้ย คุณยังยืนไม่ได้เลยเนี่ยตั้งแต่
อืม
เนี่ยนะตั้งแต่หลุดประมาณ1190ลงมาเนี่ยคุณไม่มีวันไหนที่คุณปิดเหนือเส้น10 วันได้เลยเนี่ย เพราะนั้นรอบนี้นะผมคิดว่า ยังมองเป็นจังหวะแค่เร่ง ยกเว้นว่าคุณจะผ่านเนี่ยแนวเส้นสีเหลืองตัวเนี้ยคือเส้น10 วันประมาณ1180ตรงเนี้ยขึ้นไปได้
ค่ะ
อันนี้ถึงจะมองว่าได้ลุ้นเป็นรอบใหญ่
1180ก่อนเนาะ แต่ที่ยังไม่ผ่านเนาะลงทุน
ยัง จะซื้อ
อืม
อะไร
ถ้างั้นเองกลยุทธ์คืออะไรถ้าเป็นลักษณะนี้ฮะคุณกระจัง
ก็ผมคิดว่าคนที่มีหุ้นก่อนหน้านี้นะโดยเฉพาะในแบบพวกกลุ่มปิโตกลุ่มอะไรพวกเนี้ยนะอาจจะดูจังหวะในการเด้งขึ้นมาแล้วล็อกกำไรบ้างก็ได้
สาม
อืม
เพราะมันขึ้นมาค่อนข้างแรงพอสมควร
จะซื้ออยู่
นะครับแล้วก็อาจจะไปดูสวิตช์ตัวที่ยังไม่ค่อยขึ้น ตัวที่ยังไม่ค่อยขึ้น
อืม
อย่างเช่นนะจริงๆวันนี้ถ้าจะให้ผมพูดนะมันก็คงต้องแนะนำกลุ่มที่มันได้ประโยชน์จากในส่วนของพวกตัว tax war เนาะอย่างเช่นนิคมอิเล็กทรอนิกส์
อืมอืม
คือจะซื้ออยู่แล้วไงจะไม่มี
ปิโตอะไรพวกเนี้ยแต่ถามว่าสมมติมันแนะนำวันเนี้ย ลองพี่บอลลองดูแต่ละตัวเนี่ยบวกไป 7% 8%
แต่ก่อนจะเอา
มันเหมือนเขาไปต่อยอดเขาหรือเปล่าเนี่ยเป็น question mark ที่นักลงทุนจะต้องคิดดีๆเป็น question mark เป็นคือแบบ
อื ม
แนะนำซื้อแนะนำซื้อได้แต่พอคุณซื้อไปอย่างเงี้ย โอ้โหบวกมา 7% 8% คุณให้ซื้อต่ออีกเหรอ แต่จะโดนตีหัวไหม นึกภาพออกไหมนะผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย
อืม
เป็น question mark นิดนึงนักลงทุนจะต้องพิจารณาดีๆให้รอบคอบ นะครับแล้วก็ตัวเซ็นเองเนี่ยอย่างที่กี้นี้เรียนไปเนาะว่า
เดิม
เด้งขึ้นจริงแต่ไม่ผ่านเส้น10วันเห็นไหมครับในรอบเนี่ยประมาณสัก 2-3 อาทิตย์
จริง
แล้วล่าสุดก็เนี่ยลงมา เข้าสู่ไอตัวเส้นสีขาวอะไรอย่างเงี้ย ก็แสดงว่าการเบรกในรอบนี้อาจจะยังไม่ผ่านก็ได้ โอเคเนาะเพราะนั้นผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย take profit ผมอาจจะมองแย้งชาวบ้านเขานิดนึงเนาะแต่ว่า
ค่ะ อืมได้
อะไรมันต้อง คือขึ้นมาขนาดนี้ขึ้นมาขนาดนี้
safety ค่ะ
take profit ก่อนดีกว่า
<chuckles> เดี๋ยวไฟลุก <chuckles>
โอ้เนาะ ส่วนไอ้ตรงนั้นจะนู่นนี่นั่นยังไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีเนาะตรงนี้ take profit ก่อน
ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะ
นะครับส่วนตัว
อ่านั้น take profit
หุ้นที่ผมบอกว่า
ค่ะเชิญนะ
อันจะมีหุ้นที่มันยัง laggard อย่างเงี้ยไอ้อย่างเช่นสผเนี่ยอย่างเงี้ยยัง laggard คือราคาน้ำมันเริ่มขึ้นมาเนาะ
อืม
ถ้านักลงทุนอยากจะเล่นเนี่ยผมคิดว่าอาจจะดูเล่นพวกอย่างเงี้ย ที่มันยังไม่ค่อยขึ้นยัง laggard อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับดีกว่า ไปตามอ่ะ 7-8% แล้วก็ไปตามไป
ค่ะ
เดี๋ยวโดนตีหัวอะไรเงี้ยผมว่ามัน เดี๋ยวเวลาติดมันติดแล้วมันแงะยากอ่ะ
ค่ะ
เพราะมันแบบกระโดดมาด้วยข่าวดีอ่ะเนาะ
อ่าขายตัวไหนซื้อตัวไหน
อ่ะก็แนะนำเป็นกลุ่มปิโตเนี่ยอาจจะ take profit บ้าง
อืม
นะฮะถือว่าถ้าใครจะมีนู่นนี่นั่นยังไงอยาก take profit ก็ลองดู นะครับขึ้นมาถ้าไม่ผ่าน1นี่เนี่ยนะ1180ตัวเนี้ยนะฮะก็ยังมองเป็นจังหวะในการเล่นรอบ
ค่ะ อืม
นะครับส่วน วันนี้ที่มาแนะนำเนี่ยก็คือตัวปตท.สผ.
อ๋อค่ะ
สาเหตุก็คือมันเป็นกลุ่มมันเป็นตัวนึงแหละที่ได้ประโยชน์ในเรื่องของตัว tax war ที่มันผ่อนคลายเพราะว่าพอ tax war ผ่อนคลายแล้วเนี่ยพี่มอนมันก็จะมีภาพของการ demand ในแต่ละประเทศที่มันเคยกลัวว่ามันจะหายภาคการผลิตที่มันจะหายไปเนี่ย นะฮะตรงเนี้ยมันน่าจะเร่งขึ้น แล้วก็น่าจะช่วยทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยดีดตัวขึ้นมาได้ นะครับแล้วก็ถ้าเราซื้อตรงเนี้ยผมก็มองว่ามันไม่ได้ ราคามันไม่ได้โหดร้ายมากพี่มอนนึกภาพออกไหมเนี่ยตรงนี้อาจจะมองเป็น วิ่งในกรอบสามเหลี่ยมอย่างเงี้ย แต่ว่าอย่างน้อยอ่ะ ไม่เรียกอะไรอ่ะเวลาโดนมันโดนไม่เยอะอ่ะว่าง่ายๆ นะครับเพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อไล่ราคามันขึ้นไป นะครับ
ค่ะ เรามีตัวเดียวใช่ไหมฮะพี่กัส
ก็เดี๋ยวตามตัวนี้กันต่อนะฮะ
ค่ะค่ะโอเค
ครับผม
แล้ว อะไรนะหุ้นโรงพยาบาลของพี่กัสเป็นไงบ้าง BDMS อ่ะเออเออ
อ๋อ BDMS ตรงนั้น
ค่ะค่ะค่ะ
เราเคลียร์ไปแล้วพี่มอนตอนที่มัน
อืมอืมจบไปแล้วใช่ไหมคะ
หลังประกาศใช่ไปแล้วหลังประกาศ
อืม
ก่อนประกาศงบเนาะขึ้นไปใกล้ๆ25ตรงนี้ก็ ให้เคลียร์ไปแล้ว นะครับส่วนสมมุติว่ายังเคลียร์ไม่ออกสมมุตินะสมมุติว่าติดค้างอยู่โอ้โหขึ้นไป2วันนั้นเคลียร์ไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นจุดที่คุณจะมาต้องมากลัว cut loss อ่ะ
อ่าค่ะค่ะค่ะ
เนาะเพราะอะไรครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาถึงแนวที่เป็น oversold ถูกไหมครับ
อืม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 
มันไม่ใช่จังหวะที่คุณจะมาเคลียร์ของเดี๋ยวผมให้ดูนะ ในส่วนของ BDMS เนี่ย oversold ถือว่า แม่นระดับหนึ่งเลยนะพี่มอน
อืม
ให้ดูตรงนี้แล้วกัน เนี่ยนะก่อนหน้านี้มันลงมา
เจอ oversold แล้วก็เด้งอืม
ใช่ลงมา3เนี่ยนะฮะใกล้ๆโซนเนี่ย
อืมอืม
3รอบนะฮะเราเด้งขึ้นเพราะนั้นตรงนี้ผมไม่แนะนำให้คุณจะมา
ค่ะ
cut loss ละถ้าคุณติดอยู่ก็ทนนิดนึงอ่ะ
มันก็ higher low lower high นะมันก็
นะเดี๋ยว
low ไปลึกๆอ่ะ
เอามันใช่มัน
lower low
lower high ใช่
เออ
แต่ว่าถ้าเรามองแนว oversold ตรงนี้เนาะมันก็เด้งได้
ค่ะค่ะ อ๋อแค่เด้งนะ
เพราะนั้นผมว่า ถ้าติดอยู่ก็วัดใจอ่ะว่ากันนะแหมมันลงมาจะไม่เด้งก็ นะ
เออ
อีกอย่าง คือผมมองอย่างนี้นะพี่มอนคือวันเนี้ยมันเป็นหุ้นแถวแรกอะที่ขึ้นก็อิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ อืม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 
ปิโต
ใช่ใช่ใช่
นิคมอะไรเนี้ยคือแถวแรกที่มันขึ้น
อืม อืม
แต่ถ้าเม็ดเงินฝรั่งสมมุตินะเม็ดเงินฝรั่งย้อนกลับมาหรือกองทุนจะย้อนกลับมาเนี่ย
แถวสอง
มันก็ต้องเปลี่ยนกลุ่มบ้างอะพี่มอนนึกภาพออก
ค่ะ
ไม่ใช่แบบโอ้โหพรุ่งนี้ก็ยังกลุ่มพวกนี้ดันขึ้นไปมันผมว่ามันไม่น่าใช่เขาก็ต้องมองเรื่องของตัว upside เรื่องของความเสี่ยง
ค่ะ
นะครับวันนี้ผมเลย เลือกเป็นหุ้นแถวสองมาแนะนำไง ว่าผม
รอขึ้น
กลัวโดนตีหัวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออใช่ใช่เพราะมันยังเป็นแค่ rebound มองอยู่
ใช
ถ้ามองแค่ rebound มันก็อาจจะโดนแบบพอเจอต้านปั๊บโดนตบเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
่ ใช่ใช่มันก็เป็นไปได้ใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้คือเห็นราคาน้ำมันเนี่ยมันเริ่มฟื้นตัวขึ้นมาอันนี้
อื ม
BDMS รอเนาะอันนี้รอเนาะอ่ะ
ค่ะ
ใครติดอยู่ถือรอแล้วนะไม่ขายโซนนู้นเนี่ยส่วนราคาน้ำมันเห็นไหมครับพี่มอนตรงนี้มันเริ่มมาแล้ว เนี่ยมันเริ่มเด้งดึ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 งมาแล้วถ้ามันขึ้นมาแล้ว break high ตรงเนี้ยประมาณสัก64ตรงเนี้ย ผมว่าสผ.ก็น่าจะมีรอบได้นะ
อืม เป็น
ผมก็
W shape
ใช่เป็น W ใช่
ไอเดิน <laughs> มองเป็นรูป W พี่พยายามมองเป็น pattern
ใช่วันนี้ก็เลยเป็นที่มาอธิบายเนาะว่า แนะนำเป็นสผ.คือเล่นเล่นเป็นแถวสองไม่ใช่แถวหนึ่งนะครับ
ค่ะค่ะได้ ป้องกัน safety ไว้ก่อน ได้ตอนนี้จะมีคำถามนักลงทุนเนี่ยในกรณีที่ติดหุ้นกันสะบักสะบอมนะฮะอย่างเช่น หลายท่านบอกว่าติดหุ้น IRPC ที่2 บาทควรถัวตัวนี้ไหมหรือว่าเอาเงินไปถัวตัวอื่นเพราะเป็นเงินลงทุนก้อนสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้โห IRPC เหนื่อยฮะ
หรือเอาเงินไปถัวตัวอื่นแทน
คือต้องเรียน
IR
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าถามว่าประสิทธิภาพของตัวการผลิตของเขาเนี่ย
ธุรกิจ
IRPC ดูแล้วจะมีประสิทธิภาพ ดูแล้วเป็นรองของตัวอื่น
ค่ะ ต้องเงินก้อนสุดท้ายไม่ต้องมาถัวมันใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว เอาง่ายๆ คือพูดอย่างเงี้ยมันดูไม่ออกหรอกผมให้ดูอย่างนี้เลยดีกว่า
ค่ะ การตัดสินใจลงทุนความเสี่ยงขึ้นอยู่กับวิจารณญาณการตัดสินใจค่ะ
เนี่ยนะฮะ IRPC นั่นคุณสังเกตอีกเนี่ยโหแดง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 ตลอดเลยทั้งที่ไม่ได้มี อะไรพวก ค่าใช้จ่ายแปลกๆที่เข้ามานะ
อื ม
แต่มันอาจจะมี stock loss มีอะไรพวกนี้แต่ว่าอันนี้คือเป็นส่วนใหญ่ที่โดนเป็นเรื่องของ การผลิตของเขาโดยตรงเลย
ค่ะ
อันนี้คือแดงแดงแดงนะ4ไตรมาสติดนะลองไปเทียบกับตัวอื่นดูนะอย่างเช่นบางจากนะ เห็นไหมฮะว่า มันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ไอ้นี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เทียบกันดีกว่าจะได้เห็น แป๊บนึงนะ
อืม
จะได้เห็นภาพจาก บางจาก IRPC นะครับเอาตัวอะไรเดี๋ยว
กลุ่มเดียวกัน
ที่เขาเทียบกันไทยออยล์เนาะ
ค่ะโรงกลั่นนะ
อันนี้เอาแต่งบนะมาให้ดูกันนะ จะได้รู้ว่าเวลากำไรมันเกิดขึ้นเนี่ยมัน ตัวไหนมันน่าเล่น
แต่ไทยออยล์เด้งมาแรงเนาะ หล่นไป21แล้ววิ่งมา30 บาทภายใน3 เดือนเป็นลมไปเลย
ไทยออยล์เขาโชคดีครับว่าพอดีไอตัวโครงการที่เขามีปัญหา CFP
ลงมา3 เดือน อ๋อใช่ตบลงมา
อ่ะ มันได้เหมือนข่าวล่าสุดจะได้ผู้รับเหมาละ
ใช่ใช่ใช่อืมอืม
ก็ผ่อนคลายไป
ลง ลงมา20 บาทวิ่งกลับมา30เลยโอ้โหเหลือเชื่อไทยออยล์นี่สุด
อันนี้นะ อันนั้นดูลองดูในเนี้ยเป็นอันนี้ไทยออยล์อันนี้ IRPC เนาะแล้วก็อันนี้บางจาก อันนี้เปรียบแบบโรงกลั่นเนาะลองสังเกตดูสิครับเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาเขียวกันนะมีไทยออยล์ขนาดมีปัญหาเนี่ยเขาแดงอยู่ครั้งเดียวเอง นะฮะซึ่งประจวบเหมาะกับบางจากนะที่แดงเหมือนกันไตรมาสเดียวกัน อันนี้เดาว่าเป็น stock loss
อืม
แต่ถ้าดู IRPC เนี่ยพี่มอนเห็นไหมครับ
อืมแดงแดงกันละ
แดงทีนะแดงทีนะเห็นนะฮะ
ก็เลยเอาเงินก้อนสุดท้ายไปถัวตัวอื่นมาอย่ามาถัว
นะ
IR
ถูกต้องครับถูกต้องเลยครับเพราะว่า
นะ เพราะถ้า IR มันไม่ขึ้น
หุ้นมันจะขึ้นมันก็ต้องกำไรมันต้องมาเนาะ
อ่าคุณอะไรนะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตดูนิดนึง คุณเคที่ มีเงินก้อนสุดท้ายไม่ต้องมาถัว IR เอาเงินก้อนสุดท้ายไปซื้อหุ้นตัวอื่นที่มีแนวโน้ม
ครับ ตัวอื่นสมมุติถ้าอยากจะเล่นโรงกลั่นก็เลือกตัวอื่น
ค่ะ เออเออ นักลงทุนลองดู
อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นเนาะว่างบมันชัดกันอยู่มันชัดๆกันนะ
ค่ะ เพราะตัวนี้ไม่รู้ว่าชาตินี้หรือชาติไหนมันจะขึ้นได้ก็เอาตัวที่ชาติที่เขาขึ้น
อย่าไปพูดกันนั้นพี่ม่อนเอาเป็นว่ามัน
เอาเนี่ยพูดแทนใจนักลงทุนพี่อ่ะแบบแต่ชาติมันจะขึ้นอ่ะ
ตอนช่วงนี้ ตอนนี้เขาอาจจะเป็นช่วงการปรับปรุงการผลิตอะไรของเขาก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเรามองแบบนี้ย้อนหลังกันไปเนี่ย 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เห็นภาพมันอยู่อ่ะ
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นไม่ถัวนะฮะ
ลองดู
IRPC นะครับ
เอา เงินก้อนสุดท้ายด้วยนักลงทุนบอกพี่อะโอ๊ยตายละเงินก้อนสุดท้ายอย่าไปถัวมันเพราะเดี๋ยวจะติดมันต่อไปถัวตัวที่จะขึ้นดีกว่า คอนเซ็ปต์ทีนี้อีกท่านหนึ่งถามเหมือนกันเลยนะพี่กัด
ครับ
JMT ขาดทุนไป 50% ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
โอ้โหตัวนี้ยาก <laughs> ตัวนี้ยากเลยฮะ คือตอนนี้มันเหมือนว่าภาพเศรษฐกิจบ้านเรามันอยู่ในช่วงต้องทำอะไรสักอย่างคือมันไม่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากำลังซื้อมันหดแบบ
JMT
น่ากลัวมาก
อืม
เนาะทีนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกันก็แน่นอนเขาเป็นคนเก็บ NPL แล้วเหมือนไปซื้อ NPL มานะครับแล้วก็มาปรับเขาเรียกอะไรมาจัดการเก็บนู่นนี่นั่นนะฮะซื้อมาอาจจะซื้อสัก 10% ของต้นทุนมานะครับคุณเก็บให้ได้เกิน 10% คุณก็กำไรนะ อันนี้เปรียบเทียบให้เห็นภาพแต่ตอนนี้ถามว่า
อืม
เขาเรียกอะไรกำลังซื้อขนาดซื้อของอุปโภคบริโภคมันยังเหนื่อยเลย
ค่ะ อืม
เนาะเพราะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็
ขาดทุน 50%
ยาก
อืม
เอาเป็นว่า ถ้าทำใจหนีไม่ได้ก็หนีอย่างเดียวยังไม่ถูกดีกว่า นะครับ
ค่ะ
ยังไม่แนะนำให้ซื้อถั่ว นะครับ
อย่าเพิ่งเอาเงินมาจมตรงนี้เนาะรอ
ครับ
สัญญาณกลับตัวไปก่อน
การเก็บหนี้ยังเหนื่อยครับ
ทีนี้มีคำถามนักลงทุนก็ติดหุ้นเยอะเหมือนกันนะฮะ ติดหุ้น PRI สูงมาก
PRI เหรอ
ค่ะ
อ๋อพิโม อ๋อเขาเปลี่ยนชื่อแล้วเนี่ยผม
ไม่รู้เนี่ย Solution
เดี๋ยวนะพิโม อ๋อคนละตัวกัน
PI
โม Service Solution
เป็นอสังหาเกี่ยวกับโอลิต่อมั้งพี่ไม่แน่ใจ
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่เออ
เครือกัน
โอ้นึกไม่ออกเลยเนี่ยมัน
ทำโรงแรมนี่พี่นึกออกเขาเคยวิ่งไปแบบสุดริมที่ประตูอะช่วงที่เขาเข้ามาเฟิร์สเดย์เอ้ย
โอ้ถ้าติดตัวนี้ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูงบนิดนึงนะตัวนี้ไม่ได้ตามงบ
หลายท่านติด
ออกงบก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะก็มีกำไรเนาะรู้สึกจะเป็นพวกบริการ ให้อะไรนะทำเก็บค่าเช่า
เซอร์วิส
service apartment อะไรพวกนี้ใช่ไหม
โรงแรมเครือโอริอ่ะกลุ่มบริษัทเครือโอริคุณอสังหา
ถ้าดูตามนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะเดี๋ยวขอดู ratio นิดนึงครับ PE 7 Price per book 1 yield 7โอ้ ก็ไม่น่าคัดนะอันนี้คือผมมองจากตรงนี้นะก็คือตอนเนี้ย ในส่วนของยิวเขาเนี่ย 7% เนี่ยนะ 7-8%
มันเคยวิ่งมา 36 บาทลงมา4 บาทนี่คุณพระคุณเจ้า
โอ้ คือมันอาจจะลงเขาเรียกลงตามกลุ่มมากกว่า
หายไปเลยเนาะ 30 กว่าบาท
กลุ่มอสังหาช่วงนี้มันเหนื่อยเนาะแต่ถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของตัวงบเขาเนี่ย
ใช่ใช่
ก็ไม่ได้ถือขี้เหร่จน แบบโอ้โหต้อง อะไรอย่างเงี้ย
แต่มันก็ไม่ใช่หุ้นฮิตแล้วไงมันก็ฮิตจบอ่ะ
นะ แต่ว่า มันก็จะไม่ใช่หุ้นวิ่งใช่ครับเพราะนั้น
อืม อืม
ถ้าถามผมตอนนี้ผมว่า คือถือกินปันผลก่อนนะคือต้องรอรอบ cycle มันนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของตัว
ค่ะ
LTV เข้ามาแล้วอะไรพวกเนี้ยมันมีการกระตุ้นแล้ว มันอาจจะทำให้ตัวเนี้ยฟื้นตัวขึ้นมาได้เรารอความหวังเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
เออ
อ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่คำถามนักลงทุนก็ติดหุ้นเยอะเนาะแต่ละตัวแต่ละตัวอาแลนด์แอนด์เฮาอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปต่อพี่กระจังในช่วงหน้าเดี๋ยวขอไปคุยกับคุณแม่คุณก๊อฟก่อน
ครับ อ๋อได้ครับพี่มอน
ค่ะขอบคุณค่ะพี่กระจังขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ช่วยเคลียร์หัวใจให้กับนักลงทุนนะฮะท่านที่ติดหุ้นอยู่ในระดับที่สูงสูงกันนะฮะก็หลายท่านเองไม่เอาละพี่ว่าเก็บเงินสดไว้ดีกว่านะฮะก็ลา